อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ห่มผ้าให้นั้นนะก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุกฤดูกาลฉันคิดถึงเธอทุกเวลาถ้าวันที่ได้เจอหวังว่าไม่เกินมีนานั่งดูปฏิทินทำไมเวลามันช้าและคนที่รอทั้งนั้นจะเป็นเหมือนกันบ้างไหม บรรยากาศเริ่มหนาวแต่ว่าภายในใจของฉันกำลังเริ่มเช้าโอ้ยเอาไม่อยู่แล้วเสื้อหนาวหรือผ้าที่ห่มนอนก็ไม่เท่ากอดแม่สาวสายลมที่พัดเพลาๆพร้อมกับกระซิบเบาๆว่าได้เวลาไปเจอในที่